ค่ะกราบนมัสการหลวงตา ครูบาแล้วก็แม่ชีแล้วก็สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านค่ะ ครั้งที่แล้วค่ะก็คือหลวงตาให้ไปแผ่เมตตาค่ะ ซึ่งขณะนั้นก็รับรู้ตัวเองนะคะว่าตัวเองร้อนเพราะอะไรแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับตัวเองค่ะแล้วหลังจากที่ว่าได้มีการแผ่เมตตาค่ะกลับกลายเป็นว่าเราก็รู้สึกว่าเราเฉยๆกับสิ่งนั้นแต่มันก็จะมีบางโมเมนต์นะคะที่เราก็รู้สึกว่าความร้อนรุ่มในจิตใจอะค่ะเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยที่แบบมาตามก่อกวนเราเราก็เลยรู้สึกว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นมาในความคิดแวบหนึ่ง แต่อีกความคิดหนึ่งเรากลับรู้สึกว่า เราแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็รอบๆตัวเรากลับรู้สึกว่า อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่าค่ะหนูก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่หนูทำหรือสิ่งที่หนูปฏิบัติมันมาถูกทางไหม
ถ้าเราแผ่เมตตามันดีอยู่แล้วแผ่เมตตาให้ตัวเองแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายแผ่เป็นนะป่ะแผ่เป็นไหมหนูแผ่ยังไงเราจะอธิษฐานยังไงลูก
ก็เหมือน
ลองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อนนึกถึงพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ
ค่ะ ค่ะ
พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีและบุญบารมีของเราทั้งหมดอะนึกน้อมแผ่เมตตาให้แก่ตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และอมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดโลกธาตุใดไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดทุกที่ทุกทางไม่มีสุดมารขอให้พ้นจากทุกขติภพจงอโหสิกรรมซึ่งกันและกันอย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันอีกเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกเลยจงรู้จักรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นขอให้เกิดสติสมาธิปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิดับมิจฉาทิฏฐิอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมดโดยถาวรที่เจริญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญเพียงแล้วก็เป่าไปเลย
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยทำงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนึกถึงก่อนพุทธาธรรมสังฆาพุทธบารมีธรรมสังฆและรวมบารมีของเรานะ
ค่ะ
นึกน้อมในใจจริงๆปรารถนาความหวังดีแก่เราและสรรพสัตว์ทั้งหลายไปพร้อมกันให้มีความผาสุกร่มเย็นเท่ากัน
ค่ะ ในความหมายก็คือหมายถึงว่า หนูสิ่งที่หนูทำมาหรือบุญบารมีที่หนูมีอยู่หรือสิ่งที่หนูกระทำหนูขอแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็รวมถึงตัวหนูด้วยประมาณนี้ค่ะ
บทนี้เป็นบทสำคัญมากนะเพราะว่าบทสวดมนต์อะไรใดๆก็ตามสู้แผ่เมตตาไม่ได้นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานิสงส์มหาศาลนะเนี่ย เมตตานี่มีอานิสงส์11ประการนะ เมตตา ไอ้อัปปมัญญาเนี่ยจบแล้วก็เมตตาอีกจบแล้วก็แผ่อีกจบแล้วก็แผ่อีกจนเป็นฌานเลย อันนี้จะมีอานิสงส์ถึง11ประการ เราสวดมนต์เรายังไม่เคยมีอานิสงส์ถึง11ประการที่อันนี้บทนี้จริงสำคัญที่สุดเดี๋ยวก็สมเกียรติบ่อยทวนบทที่ฉายจริง
ด้วยพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะและความเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจากพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีบุญบารมีของหลวงตาและบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วทุกภพทุกชาตินั้นขอรวมกันเป็นเดชะพละปัจจัยโดยบันดาลให้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากทุกข์เกิดสติสมาธิปัญญาสัมมาทิฏฐิพ้นจากอวิชชาตัณหาอุปาทานสังโยชน์ทั้งหมดทั้งสิ้นโดยปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
เรานึกน้อมแล้วมันดันออกจากตัวเรา มันใช้ความพยายามดันออกจากตัวเราแผ่ออกไปให้มากที่สุดไกลที่สุดแต่มันดันออกจากตัวเราอันเนี้ยมันไม่ไปไกลหรอกมันไปใกล้ๆเองตกใกล้ๆ ถ้ามีอัตตาตัวตนอยู่ มันต้องอนันตจักรวาลไร้ตัวตนมันไม่มีขอบเขตมันถึงไปได้ทั่วอนันตจักรวาลพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์อ่ะที่มีมาแล้วดุจเม็ดทรายในแม่น้ำพระคงคาแล้วพระอรหันตสาวกอีกเท่าไหร่พระปัจเจกพระเจ้าอีกเท่าไหร่ที่ดับขันธ์ปรินิพพานนะที่ทรงพระเมตตาไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณเนี่ยพลังงานและสสารไม่ย่อมไม่สูญหายไปจากธรรมชาติจักรวาลอยู่ในธรรมอนันตจักรวาลในมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องน้อม ไอ้เหมือนฝนตกจาก360องศาทั่วอนันตจักรวาลให้แก่เราด้วยแล้วก็โดนจิตวิญญาณทุกดวงไม่ว่าอยู่ภพภูมิใดไม่อนันตจักรวาลไหนก็ตกนั่นเลยไม่ต้องผ่านตัวเราไม่ต้องผ่านจิตเราเข้าใจป่ะ ไปฝึกเอานะ
ครับนมัสการหลวงตาครับ พระอาจารย์ทุกท่านและ แม่ชีกัลยาณมิตรครับ ช่วงนี้กัน มันเหมือนกับมันควบคู่ไปครับกับการที่ร่างกายมันบาดเจ็บก็เลย รู้สึกว่าอ๋อนี่นะนี่เป็นการที่เขาเรียกว่าทุกข์กายนะครับก็พอดีก่อนหน้านี้ ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ ไปดูอสุภะมาโดยที่นิติเวชนะครับ ทุกครั้งที่นอนให้เขาทำ อะไรกับร่างกายก็จะเห็นจะรู้สึกว่าตัวเราเป็นแบบนั้นนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตับไตไส้พุงนะครับ รู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไร ดีเลย ก็เลยมันก็ว่าก็พยายามไม่พยายามครับ ถือว่ามันก็มีเท่านี้เองนะครับ อยู่แต่มันอยู่กับความจริงตรงนี้ได้เฉพาะช่วงที่มันไม่สบายตัว แต่มันก็ไม่สบายตัวเกือบทั้งวันนะครับ ที่เมื่อก่อนผมเคยสงสัยว่าความทุกข์ ถึงทุกข์ถึงธรรมใช่ไหมครับเราไม่เห็นเคยทุกข์เลยมันทนได้หมด ตอนนี้ก็เริ่มจะรับทราบแล้วครับว่าหมอบางอย่างไม่ได้หรอกนอกจากเราต้องปล่อยวางไปเองนะครับ ขอโอกาสครับหลวงตา
ก็ ทางหมอก็รักษาไปเราก็ ทำพลังลมปราณไอ้ตอนเช้าที่เปิดไฟเสียง ไอ้บทเชื่อมต่อพลังลมปราณรักษาตัวเองคุ้มครอง ก็ทำไปตามปกติเนี่ยซ้ำซ้ำซ้ำสวดมนต์แล้วก็บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะโยโหตุเดี๋ยวนี้ ด้วยเทินบ้างสลับกันแล้วก็พิจารณาเห็นสังขารไม่เที่ยง อนิจจเพสังขาราอนิจจาเนี่ย พิจารณาไปพร้อมๆกันเนี่ยพิจารณาทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ช่วง เวลาอย่างเงี้ยมันก็จะร่างกายมันจะร้อนแผดเผา มันก็อยู่ระหว่างการรักษา มันต้องใช้พลังลมปราณอธิษฐานจิตปรับธาตุขันธ์ในบทปรับธาตุขันธ์บทแรก แล้วก็พุทโธพระอรหังนะมันจะปรับค่อยๆปรับ ให้สู้กับ ไอ้พวกไอ้เคมีเคโมที่เขาส่งใส่เข้าไปได้ ต้องไอ้รักษาด้วยปรับธาตุขันธ์ด้วย มันต้องทำต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเอาพระ ไปห้อยคอไว้เลยห้อยแล้วก็กำไว้ แล้วก็อธิษฐานตรงนี้สามบทเชื่อมต่อ แล้วก็พุทโธพระอรหังรักษา ไอ้รักษาตัวเองปรับธาตุขันธ์ให้มันเป็นปกติเป็นปกติ ซ้ำๆเป็นคำบริกรรมจิตมันจะไม่หลุดออกไปด้วย มันก็ดีอย่าง แล้วก็หนึ่งคาบ เหมือนกับตอนเช้าที่มันเปิดบทหนึ่งคาบหนึ่งก้านลมหายใจลมก็ไม่เคลื่อนจิตก็ไม่เคลื่อนหนึ่งจบแล้วก็ทำจบแล้วก็ทำอีกจบแล้วก็ทำอีกจบแล้วก็ทำอีกทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยสภาพร่างกายมันก็ค่อยจะค่อยฟื้นขึ้น เอาพระที่ห้อยคอไปพระองค์เล็กให้คอห้อยคอไว้เอาสร้อยยาวหน่อยห้อย แล้วอธิษฐาน ซ้ำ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 เชื่อมต่อ มันจะทำให้ปรับธาตุขันธ์สุขภาพร่างกายเพราะว่ามันต้องใช้เวลา ให้พลังงานความร้อนแผดเผาจากไอเคโมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆละลาย ร่างกายมันก็ค่อยฟื้นเซลล์พวกต่างๆนะที่เสียมันก็จะดีแล้วก็แผ่เมตตาอย่าลืมแผ่เมตตาด้วย
ครับ
แผ่เมตตาพรหมัญญาเพราะฉะนั้นทุกวันก็แผ่เช้าค่ำกลางวันแล้วก็แผ่ เนี้ยวนไปวนมาอยู่เนี่ยมันได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ได้ไปคิดฟุ้งซ่าน ทำพลังลมปราณอธิษฐานจิต แล้วก็แผ่เมตตา ทำแล้วก็มันจะดีขึ้นเองแหละ
ครับ
มีอะไรอีกไหม
ไม่ละครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ ใช้แบบนี้ครับแต่ว่ายัง
ต้องให้อย่างนี้แน่แล้วเราก็ต้องพิจารณาถ้าทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของของตน ถ้าไม่ถูกบาปกรรมดักมาตัดรอนมันก็ไปมันได้ โลกมันมีสามประเภท คือหนึ่งเป็นแล้วไม่รักษาก็หายเอง สองเป็นแล้วถ้ารักษาถึงจะหายสามเป็นแล้วรักษาก็บรรเทาไม่หายก็ตาย คือมันเรื่องธรรมดาทุกคนตายช้าตายเร็วก็ต้องตาย แต่ถ้ามันจะยังไม่ตายเขาจะให้อยู่ต่อเพื่อเราจะประพฤติปฏิบัติธรรมประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน คือประโยชน์ตนก็จะพาตนให้พ้นทุกข์และเกื้อกูลคนอื่นผู้อื่นทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ต้องสอนธรรมชี้ธรรมต้องแผ่เมตตา เขาให้เราอยู่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็อยู่ได้ แต่ถ้ามันไม่ให้เราอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่มีอายุมันจะสิ้นอายุขัยจริงๆมันก็ไม่อยู่แต่ถ้าเราอยู่แล้วจะประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็ให้อยู่ มือที่สามจะเรามองไม่เห็นนะ เขาจะอยู่เอง ดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราอยู่แล้วทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านหรือไม่หรือว่าอยู่แล้ว เราคิดมากกังวลแต่เรื่องตัวเองเรื่องครอบครัวเรื่องจะเป็นจะตายแต่อย่างนี้โอกาสอยู่ก็ยาก แต่ถ้าเราไม่ได้คิดมากกังวลเกี่ยวกับเรื่องตัวเองและครอบครัวประโยชน์เพื่อนิพพานในปัจจุบันตัวเราเอง เพื่อความสิ้นยึดสิ้นพ้นทุกข์ในปัจจุบันแล้วก็จะเกื้อกูลผู้อื่น อันนี้โอกาสรอดมีเยอะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คือคนเราเนี่ยถ้ามันอยู่เพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยมันอยู่ได้ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็อยู่ได้หลวงตาก็จะเป็นจะตายมา ก็อยู่ได้ ไอ้มันเป็นประโยชน์สาธารณะแต่ถ้าคิดถึงแต่ตัวเอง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 แล้วครอบครัวตัวเองมันเป็นเห็นความเห็นแก่ตัวนี่อยู่ยาก เนาะ
ครับ
อันนี้คือหัวใจเลย อิทธิบาทสี่ ที่พระเจ้าตรัสว่าถ้ามีอิทธิบาทสี่สามารถอยู่ได้ถึงกัปหนึ่ง120 ปี เนี่ยแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็อยู่ไม่ถึงอะเพราะว่า พอมันถ้าท่านเดินไม่ไหวเมื่อไหร่ท่านก็ไปแต่ถ้าท่านพอยังเดินไหวช่วยเหลือคนอื่นสั่งสอนคนอื่นชี้แนะคนอื่นมีประโยชน์ท่านก็จะอยู่ แต่ถ้าต้องเดินไม่ไหวแล้วอยู่120 ปีนอนติดเตียง ท่านก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นภาระกับคนอื่น ต้องให้เขาอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวท่านก็ไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ อยู่ต้องประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไม่ใช่ว่าอยู่แล้วมันหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองแล้วครอบครัวอย่างนี้ลำบากเนาะ เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
กราบนมัสการหลวงตาครูบา แม่ชีและญาติธรรมนะคะ คนข้างคนป่วยอะค่ะ ก็จะ หลวงตาบอกว่าถ้าไม่ยึดปล่อยวางได้ทำตามหน้าที่ บนความเป็นจริงนี่ยากมากเลย <laughs> ก็จะ
ก็โอกาสทอง
ค่ะ
โอกาสทอง
ก็อย่างพวกพยาบาลนะคะเห็นเขาดูแลผู้ป่วยอาการหนักมากหนักน้อยเขาก็ไม่ได้ทุกข์ด้วยเขาทำบนหน้าที่เขา
มันก็ไม่มีส่วนได้เสีย
ใช่ค่ะแต่ว่า
อันนี้ที่เราบอกว่าปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติธรรมมาจะ เราเก่งขนาดไหนต้องดูตอนเนี้ยตอนออกสงครามจริง
ใช่ค่ะใช่
ๆรบจริงๆแล้วแพ้หรือชนะ
ค่ะก็คือถ้าทุกอย่างเดียวเนี่ยคือด้วยความห่วงใยก็ไม่เป็นไรแต่ว่า พอห่วงมากๆเข้าเนี่ยค่ะก็เห็นว่ามันแปลงเป็นความโกรธที่ว่าทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่อย่างโน้นให้ทำแบบนี้ก็ไม่ทำอะไรต่างๆเนี่ยค่ะซึ่ง ก็ควบคุมได้ยากค่ะแต่ก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ถูกไม่ดีแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะคะหลวงตา
ก็แม่ยังนึกชื่นชมแม่กับเลน่าที่มาจากรัสเซีย ลูกได้รับอุบัติเหตุทางสมอง
ค่ะ
แล้วก็ไปดูแลลูกชายที่โรงพยาบาล แล้วก็แม่เขาก็ ไปเดินไปดูห้องอื่น ห้องอื่นเขาก็มีแม่ที่เฝ้าลูกอยู่แล้วพลังงานมันดำมากเลยในห้องนั้นเครียดดำและหนักนี่ แม่เขายังบอกเลยว่า ถ้าพลังงานหนักและดำอย่างนี้มันจะช่วยกันได้ยังไง เพราะมันมีแต่ความเครียดความทุกข์ความเครียดมันจึงพากันแย่ ยิ่งพากันตาย มันจะช่วยกันได้ต้องพลังงานที่ดีพลังงานที่บริสุทธิ์ก็คือลูกเขาก็ดีขึ้นนั้นถ้า มันอยู่ในห้องเฝ้ากันอยู่ด้วยกัน อยู่บ้านเดียวกันอยู่ในห้องคนป่วยด้วยกัน แล้วต่างคนต่างมีพลังงานเครียดใส่กัน มันมีแต่แย่ลงไม่ใช่ดีขึ้น มันช่วยกันไม่ได้ มันต้องสภาพจิตดีต่างคนต่างช่วยกันได้อย่างเงี้ยดี ถ้ามันต่างมีแต่พลังดำมันดึงกันโอ้โหแย่มาก มันจะทำให้ทรุดเร็ว แต่ถ้ามันเหลืองผ่องใสสว่างไสวทั้งห้อง มันก็ดูดีหมดนะ
ค่ะ
นอกจากบาปแพ้ก็จะแพ้บาปกรรมหนักมาตัดรอน แต่ถ้าพลังดำต่อดำมันอัดกันโอ้โหอย่างนี้แย่ไปด้วย ทรุดโทรมร่างกายทรุดโทรมเร็วมากเพราะว่าสภาพจิตใจทรุดโทรมก่อน
ค่ะ
นั้นพุทธเจ้าตรัสว่ามโนบุพพังคยาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา มีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนี่ยใจเป็นหัวหน้าเนี่ย สำเร็จแล้วที่ใจ ถ้าใจเสียเสียหมด ถ้าใจดีก็ดีหมดเลย เข้าใจไหม
ค่ะ
ต้องฟื้นให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ฟื้นจิตใจตัวเองที่สุด
ก็ขอโอกาสขอโทษป้า
ต้องฟื้นจิตใจให้ดี เพราะว่ามันทุกคนมีกรรมเป็นของของตนไม่ตายช้าก็ต้องตายเร็ว ถ้าไม่มีบาปกรรมหนักมาตัดรอนยังไงมันก็รอด แต่ถ้ามีบาปกรรมหนักมาตัดรอนยังไงก็ต้องยอมรับ มันไม่ใช่อยู่ที่ความอยากของเรา มันอยู่ที่ผลบุญและกรรมและอยู่ที่จิตพอเราปรงแบบนี้ได้จิตเราก็จะดีเขาก็จะดีตัวเราก็ดี คนป่วยก็จะดี ลูกก็ช่วยได้ลูกก็ดีอย่างเงี้ยแต่นี้ถ้าคนห่วงไปห่วงกันมาล้างไปล้างมาโอ้โหล้างกัน อีลุงตุงนางเลย ที่พระเจ้าตรัสว่า โยจะวัตตสตังชีเวกุสีโตหินะวิริเยเอกาหังชีวิตังเตโย วิรปโยทันหัง ผู้มีอายุตั้ง100 ปี โยจะวัตตสตังชีเวมีอายุเป็น100 ปี แต่มีความเพียรเลวมีความประมาทสู้คนมีอายุวันเดียวไม่ได้ราตรีเดียวเอกาหัง ชีวิตตังเสยโยคือมีชีวิตเพียงแค่ราตรีเดียว นั้นคุณต่อให้คุณมาอยากอยู่จนอายุถึง100 ปีแต่ คุณก็อยู่ไปอย่างนั้นน่ะ แต่คุณมีชีวิตวันเดียวคุณ รู้แจ้งพระนิพพานประเสริฐกว่า แล้วที่บอกว่าความตายไม่น่ากลัว แต่คุณยังไม่รู้นิพพานไปเกิดใหม่น่ากลัวกว่าเพราะไม่รู้เกิดเป็นอะไรไง ตอนนี้คุณยังเป็นคนอยู่ ยังพบมีศาสนาพุทธ ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมยังมีผู้สอนอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ มันยังไม่ตายมีชีวิตอยู่วันเดียวยังไงก็ถือว่าโชคดีหมด ยังได้ฟังพระธรรมยังมีโอกาสที่จะรู้แจ้งบรรลุนิพพานได้ แค่วันเดียวก็ถือว่าประเสริฐแล้วไม่มีอะไรยึดได้แล้วสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ร่างกายจิตใจ มีแต่ความไม่เที่ยง ที่สุดก็สลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟไม่เหลือตัวตนไม่มีอะไรเป็นเราเป็นตัวเรา ของเราที่แท้จริง ทุกชีวิตมาจากดินน้ำลมไฟ ก็ต้องสลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ มีชีวิตวันเดียวก็ยังนิพพานได้เนี่ย เอวังก็มีด้วยประการราชนี้ขอคุณพระจงคุ้มครองให้ทุกท่าน พ้นจากทุกข์ ด้วยเทอญ